ก็คือจะมีอยู่ที่โครงการสมุทรสาครกระทุ่มแบนนี่แหละค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีโครงการมีนครสวรรค์ มีทางใต้ก็จะมีพังงานะคะใช่ค่ะ
อ๋อ
อุบลก็มีค่ะ อีสานค่ะ
ก็มีทั่วเลยเนาะ
ทาง เหนือก็มีค่ะลำปางก็มี
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีที่ลพบุรีค่ะ แล้วก็มีสมุทรปราการบางพลีก็มีค่ะ
ค่ะ
มีกาญจนบุรีด้วยใช่ใช่ค่ะ
อ๋อก็มีด้วย
ก็ถือว่าทั่วประเทศเรามีหมด
ดีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเคหะจะทำโครงการอาคารเช่าเนี่ยทั่วประเทศเลยค่ะ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเรา
พี่คะแล้วจัดทำโครงการขึ้นมาแบบนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายยังไงบ้างอะ
กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ผู้พิการ แล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะ หรือข้าราชการก็ได้นะคะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยค่ะ หรือเงื่อนไขเนี่ยก็จะเป็นรายได้ระดับรายได้เนี่ยต้อง ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้ที่จะเข้ามาอยู่อาศัย
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีการคัดเลือก
สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 11 มิถุนายน ปี 2567 มีข้อมูลอีกหนึ่งสิทธิ์ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียว ใครที่ต้องการนะครับในเรื่องของที่พักอาศัยนะก็น่าสนใจนะครับสำหรับในส่วนของข้อมูลวันนี้นะการเคหะแห่งชาติออกโครงการอาคารเช่าเริ่มต้นเดือนละ300บาท บัตรคนจนเช่าได้ครับนี่หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับโครงการอาคารเช่าของการเคหะแห่งชาติ เริ่มเช่าเริ่มต้น300ถึง 6,000 บาทต่อเดือน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถติดต่อขอรับสิทธิ์ได้นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบหมายให้การเคหะแห่งชาติ ดำเนินการจัดหาที่อยู่อาศัย ที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานเพื่อประชาชนทุกกลุ่มครับโดยการเคหะแห่งชาติได้ขานรับนโยบายจากรมว.พม.พร้อมขับเคลื่อนงานด้านที่อยู่อาศัย ให้กับประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อย และกลุ่มเปราะบางให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เกิดความชัดเจนเป็นรูปธรรมนะครับ โดยการเคหะแห่งชาตินะครับได้เร่งรัดโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งในนั้นครับคือโครงการอาคารเช่าสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับโครงการอาคารเช่าครับเช่าที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเช่านะเริ่มต้นตั้งแต่300ถึง 6,000 บาทต่อเดือนนะครับ คุณสมบัติครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เช่า กรณีนะครับสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับ ก็นับตั้งแต่วันทำสัญญา หรือยังไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ แต่ได้บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสนะครับ ผู้ได้สิทธิ์เช่านะครับ ถ้าเป็นกรณีข้าราชการและประชาชนทั่วไป เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ประชาชนทั่วไป แล้วก็เป็นผู้ที่มีรายได้ และมีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง รายละเอียดนะครับที่น่าสนใจ สำหรับในเรื่องของโครงการอาคารเช่า นะครับ เป็นการเช่าที่อยู่อาศัยนะครับ สามารถตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็สถานะการลงทะเบียนได้นะ ซึ่งเขาก็มีเว็บไซต์นะครับ ดังรายละเอียดตรงนี้นะครับผมก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับ ถ้าดูรายละเอียดห้องก็กว้างพอสมควรเลย นะ ก็มีข้อมูลที่นะครับเป็นสิทธิสวัสดิการตรงนี้นะครับ เพื่อให้กับทางด้านของผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ดูเป็นแบบอย่างตัวอย่างนะครับ ก็ดูเป็นข้อมูลนะ ถ้าท่านสนใจก็ลองติดต่อรายละเอียดนะครับ การเคหะแห่งชาติได้ จังหวัดที่ท่านอยู่ เขาก็มีนะครับ โครงการเคหะแห่งชาตินะ เกือบทุกจังหวัดเลยก็ลองดูแล้วกันนะครับ ภาพประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติม เกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการอื่นๆ ก็เดี๋ยวนำมาอัปเดตแบ่งปันพูดคุย ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันแน่นอนนะครับ ผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ ขอให้ท่านโชคดี และมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ